สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของพอลลี่นะคะพอลลี่คนใจดีนะคะ งวดนี้พอลลี่บอกว่าผีภูมิมาบอกอีกแล้ว บอกเลขแค่2โตนะคะเพิ่นบอกว่าเอาไปก้อน2โตล่างตรงๆบ่ต้องกลับนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พอลลี่ งวดที่ผ่านมาแนวทางของพอลลี่นนทิยามาตามคลิปแรกเป็นแบบนี้นะคะพอลลี่เพิ่นให้คลิปแรกนี่เป็น441กับ86นนทิยาก็เลยขออนุญาตตัดให้นะคะ เพิ่นบ่อยากให้ตัดเพิ่นว่ามันจะเป็นเลขหลายตัวนนทิยาตัดเป็น44กับ4114นะคะ มันกับเขา44นะคะคลิปโค้งสุดท้ายนนทิยามาตามกับรู้สึกมามากกับลุงเฮงกับน้องอันนะคะ พ่อแล้วก็ยืนยัน441กับ86นะคะเลขผีพุ่มเพิ่นนะคะ แล้วก็แม่เพิ่นก็ฝันแม่บ้านเพิ่นฝันว่าไปซื้อปิ้งกบนะคะ พอลี่เป็นคนตีเพิ่นบอกว่าปิ้งเนี่ยคือปอป่าคือเป็น8นะคะกบเป็น9เพิ่นก็ตี89นะคะสำหรับลูกชายเพิ่นฝันเห็นนายหลวงรัชกาลที่9ตอนเพิ่นเสียอายุ89ปีนะคะสรุปว่าบ้านหลังนี้ฝันแม่นทั้งผัวทั้งเมียทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ถูกทั้งครอบครัวนะคะ FC กับบางท่านบางคนเพิ่นก็เสียใจซื้อแต่4114คือกันกับนนทิยาเนี่ยแหละค่ะเลขออก44นะคะก็มีบ่หลายท่านเพิ่นโชคดีน้ำพอลี่ก็เลยจะฝากเงินมาให้พอลี่ค่ะ ที่พอลี่ซื้อขนมให้เด็กน้อยนะคะก็มี FC ไม่ประสงค์ออกนาม200 บาทนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนามอีกหนึ่งท่านก็คือ300 บาท แม่น้อย โอ้ยมันอ่านผิดหมอง <laughs> ขอโทษนะค่ะ อ่านไม่ FC ไม่ประสงค์ออกนาม300 บาท แม่น้อย200 บาท คุณสุภานี200 บาท รวมเป็นเงิน700 บาทนะคะ ก็จะมอบให้พอลี่บ่อยากให้พอลี่เล่าเคิกนะคะ เพราะว่าเราตัดผมอีกลูกค้าอีกท่านหนึ่งก็นั่งรออยู่เขาก็เลย
บ่เป็นหยังครับเอาหัวละเครื่องก็ได้
อ่านไปน้ำ
เอาหัวละเครื่องก็ได้
<laughs> เพิ่นว่าสิตัดเคิง
คนละเครื่อง
คนละเคิงก็ย่านลูกค้าเสียใจนะคะ
เว้าม่วนครับเว้าม่วนเว้าม่วน
ก็เลยทำงานไปน้ำ
คันบ่เว้าจังซี่มันก็บ่ได้หัวมันสิซีเรียส
ถ่ายคลิปไปน้ำแล้วก็มอบเงินให้พ่อน้ำให้พ่อ
มันสิซีเรียส
ทั้งหมดทั้งมวลได้700เด้อค่ะพ่อ
ขอบคุณครับถ้าเบิ่งอัน
เป็นงวดแรกได้บ่หลายเด้อค่ะ
อย่าลืมทายอันที่เพิ่นออกมาให้นี่ เอาขนมให้เด็กเล็กเด็กน้อยผู้ที่เพิ่นเอามาให้นี่ก็เพิ่นก็สิได้รับบุญกุศลอัน
อ๋อเพิ่นย่านพ่อย่านเพิ่นบ่เห็นว่าได้มอบให้เด็กน้อยจัริงๆเอาสิไปถ่ายยามใดบัดนี้
คร บได้ซื้อ ยามเด็กน้อยมาพุ่นแล้วเนาะ
โอ้ยหนู
เขาเลิกโรงเรียน
เมียลงคลิปก่อนเด้อสนะหนูจังสิมาถ่ายใหม่
เพราะว่าอัน ซื้อขนมให้เด็กน้อย ผู้เพิ่นออกมาให้เพิ่นก็สิได้บุญนำ
ครับครับเดี๋ยวหมอรวยจะมาติดตามให้ครับเดี๋ยว
ค่ะ
ครับครับครับ
ส่งให้นนทิยานำ
อืม
เพราะว่าเพิ่นออกมาจริงๆมันโอ้ยเอาเข้ากระเป๋าไปซื้อเหล้าซื้อยาซื้อเบียร์บ่
พ่อบ่ได้กินเหล้าบ่แม่นบ่ค่ะ
บ่กินเหล้าบ่นั่นแต่คนอาจสิคิดไป
อ๋อย่านว่าบ่ได้ไปซื้อขนมให้เด็กน้อยจริงๆ
ครับที่จริงก็ เอาให้เด็กน้อยให้ผู้เพิ่นให้มาให้เพิ่นได้บุญได้กุศลนำเพิ่นจังสิได้รับโชคหลายๆ
จ้า
โอ้สาธุสาธุครับเดี๋ยวหมอรวยจะมาทายให้นะครับ
สาธุ
อยู่นี่บ่กินเหล้าเมายาเป็นดอกอยู่นี่
เดี๋ยวส่งให้นนทิยาดอก
แจกขนมนี่ทุกมื้อตอนเช้าตอนแลงเด็กน้อย
ครับแจกซุมื้อซุเช้าซุแลง
อื
อยู่นี่
ม
แจกขนมเล็กน้อย
ก็พ่อยายพ่อลอดเคิกเนาะค่ะ พ่อละว่าอยากให้นนทิยามาถ่ายตอนเย็นๆเด็กน้อยเลิกโรงเรียนจะได้เห็นตอน แจกขนมเด็กน้อยจังสิคนที่โอนเงินมาจะได้ภูมิใจว่าฮอดมือได้แจกจ่ริงๆไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
แม่น ผู้เพิ่นเอา แม นเพิ่น ถูกต้องถูกต้อง
มันนี่สิถามเรื่องเลขเด้อป่าเนี่ยม
ถามเรื่องเลข
องเพิ่นอยากได้ผู้ลางคนเสียใจซื้อแต่41 44บ่เอา
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากเอาไปซื้อก่อน
เพิ่นเลยอยากได้ไปซื้อลอตเตอรี่แม่พ่อคือได้ยินว่าพ่อว่าสิปล่อยสองตัวก่อนเพิ่นมาบอกสองตัวแล้วบ่คะ
ครับ คันมันเลขเฮ็ดเองก็สิบอกแต่ที่แรกพุ่นล่ะอันนี้เพิ่นมาก็
มันบ่เป็นเลขสูตรมันเป็นเลขฝันเนาะ
แม่นเป็นเลขฝันจักเพิ่นสิมาบอกเฮายามใด
ค่ะ
วันหนึ่งอาจจะกินปีใหม่คนละมื้อเพิ่นก็ได้นะ
อืมเป็นผู้เก่าบ่พ่อ
ครับ
FC เดี๋ยวนนทิยะขยายความตรงนี้บางท่านบางคนไม่บอกเลยว่าที่มาที่ไปมาจากไหนเลขภูมิเด้อพี่น้องเลขผีภูมิ
เลขฝันเอาคร
เลขัฝันเลขฝันเลขผีภูมิปู่ย่าตายายมาบอกไม่ใช่เลขสูตรคำนวณนะคะ
บ ปู่ย่าตายายอยู่นี่ล่ะ เพิ่นนั่น
เพิ่นว่าจังไดพ่องวดนี้ว่าจังได
แต่ผิดปกติอยู่ว่าเพิ่นมาบอกเลขเป็นตัวซุงวดเด้
ค่ะ
แต่ว่ามันพากันว่าเปลี่ยนลางเทื่อก็ไปเสียเมียลางเทื่อก็ ไอ้ ของเจ้าของมันออกกลับกันจังซี่แหมก็เลยบ่เลยว่าเมียเพิ่นอาจสิฝันแม่นกว่าจังซี่
เดี๋ยวเนี่ย ถามลูกค้าก่อนลูกค้าฟ้าวบ่ค่ะ ฟ้าวบ่
บ่
บ่เป็นหยังเนี่ยเนาะมุกข่อยสัมภาษณ์ไปนำ
ห้ามเว้า ห้ามเว้าพยักหน้าเอาคือคนป่วยหลายๆ
<laughs>
เพราะว่า มีดโกนมันคม
ผู้ตัดผมกระถาฟังคือกันนะครับผู้ตัดผมกระถาฟัง
ลูกค้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้เลขคือกันเพิ่นบ่ฟ้าโอเค
มีดโกนมันคมอย่ามันบาดลูกค้า
เพิ่นมาบอกแต่มื้อใดพ่อ
ได้ประมาณ2มื้อนี่ล่ะ
ผู้เก่าหั่นบ่ค่ะ
ผู้เก่าครับมาบอก
เพิ่นให้สองตัวไปก่อนมาก่อน
ครับ อัน3ตัวอย่าฟ้าวเอาเพราะว่าเพิ่นว่าท่านได้บอก
โอ้เพิ่นบ้านบอก
นี่เห็นกับหมอรวยมากก็ว่าอยู่ว่าโอ้ เดี๋ยวอัน ถ้าเอาพร้อมกันรวมอย่างนั้นเพิ่นบ่เคยบอกเด้แค่2ตัวบอก
บอกให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
เพิ่นบอกเมิดบอกพร้อมซื้อบนซื้อล่าง
วันนี้เพิ่นก็บอกให้สองตัวมาก่อนให้ซื้อลาง
ให้สอง เพิ่นให้2ตัวเพิ่นว่า
จ้า
ให้2ตัวมาก่อน
อยากฟังแล้วได้มันนี่ยับเข้ายับเข้านี่มันเป็นหยัง
ยับเขานี่แหละครับ
ครับครับ
ลูกค้าก็โอ๊ตหัวยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่
พร้อมใจสิเอาไป
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะรวยจะพร้อมไปนี่ฮะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เพิ่นให้มาเต็มๆเลย92 ให้เอา คักๆ
อืม
คืออยู่ในความคิดแท้ เลขไปสัมภาษณ์แม่นั่นก็92
ของพ่อได้เป็นโตของพ่อ
92
เพิ่นบอกเลยห้ามกลับ คันกลับสิมาโทษที่หลังบ่ได้เพิ่นบอก
เออ
ป้า
คันอยากรวยก็อยากสร้างบ้านสร้างเรือนก็
ด
พากันเอา
ป้าดมันคือเว้าคักแต่บัดนี้ ห้ามกลับ
สร้างบ้านสร้างเรือนอิหยังฮู้บ่เพิ่นให้สร้างบ้านสร้างเรือนให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บอกเพิ่นไว้ว่าคันโอ้คันถือแล้วมันใหญ่อีหลีก็สิสร้างบ้านสร้างเรือนให้เอาเหลี่ยมยุบๆงามๆพุ่นละอัน
อื
หม้องนี้ก็บ่ฮู้อยู่ว่าหม้องไผ
ม
ครับ เดี๋ยวสารเนิน
คือไปทำความสะอาดให้เพิ่น ที่มา
ครับ
ทำความสะอาดคือ ลูกไผ่เพิ่นนี่
จ้า
ผู้ไอ้ลูกไผ่เพิ่นนี่ขายที่หม้องนี้เอาไปจำนองเบิด
จ้า จ้า
ผู้อยู่ใกล้ก็เลยว่าโอ้คันได้เงินได้ทองก็มีพ่อนั่นเฮ็ดให้ก็เฮ็ดให้ดอกยาเสา
เด็กพี่ภูมิยาเฒ่าพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า มันบ่ มีเงินอีหลีมาให้โชคให้ลาภตัวจังสิได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนให้งามๆ
ให้ 92 หางเดียวเลย
เพิ่นก็มาบอกอยู่บ่เซา
โอ้เพิ่นเที่ยวมาบอกกับผู้นี้
แม่นฮะ
บอกยามใดพ่อมิแต่ว่าบอกโตเป็นโตเลยจังซื้อง่ายจังบ่ได้แปลบ่ได้ตียาก
แม่น
บอกแต่ละครั้งนี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่พ่อ
ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
งวดวังหันเพิ่นบอกพ่อ86มันบัดออก89งวดนี้บอก925มันเป็น62เลยพ่อ
บ่น่าสิเป็น
ก็แล้วแต่ FC พิจารณาบ่ค่ะ
ครับ
ซีพิจารณานะครับเนาะ
เพิ่นบอกจังใดพ่อก็บอกจังซั่นให้ FC พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง
บอกจังซี่ล่ะบ่มีตั๋วบ่มีเว้าอุปโลกเป็นดอกคือผู้อื่นดอกผู้อื่นลางเที่ยเพราะว่าเจ้าของบอกแม่นปุ๊บ โอ้เป็นลูกผู้นั้นได้เป็นผู้นี้ได้ศักดิ์สิทธิ์มาโลด
พอลี่นี่ว่าศักดิ์สิทธิ์
มันบ่แม่นบ่เว้าในหลักความจริง
ใครตัวเขาเจ้าบ่เล่นโตคันบอกเลขถึงแน่เล่นโตที่ผู้ลางคนเนาะบ่คือกันเด้บ่คือพอลี่เด้พอลี่นี่ตรงไปตรงมาแต่ว่าเพิ่นมักเว้าหยอกเว้าเล่น
หลักความจริง มันจังซี่ มาเว้าเล่นซื่อๆ
บ่มีหยังเด้อค่ะ
พอลี่บ่ได้ลีลาแต่ลีลานะครับ
ลีลาอยู่ลีลาอยู่
พอลีลาอยู่
ลีลาอยู่
วางเรียงเนาะ
อันออกซีซีบางหนึ่งบ่ได้ฝันว่าเมียเหี่ยวเด้ซีซีบ่แม่น อันนั้นฝันได้เป็นตัวอีหลี
เอาเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อพี่น้องบ่อยากเว้าหลายเกรงใจลูกค้าย่านมีดโกนบาดเพิ่นนะคะเพิ่นก็ยิ้มอยู่นี่ล่ะมาตัดผมก็โชคดีได้ฮอด
อย่าลืมมาทายอันช่วงเด็กน้อยนั่นแน่เพิ่นผู้เพิ่นออกเงินนำเพิ่นก็อยากเอ๊ะเพิ่นแม่นหาเพิ่นอยากเห็น
แนวทางเด้อค่ะ เพิ่นอยากเห็นมันบ่ค่ะ
ลงมาเลยก็ทาตัด
เฮา
เดี๋
ต้องเอาใจเฮาไปอยู่ในใจเพิ่นให้ได้
ยวหมอรวย ทายเดี๋ยวนนทิยาจะให้เพิ่นส่งไปทางนี้แล้วก็สิลงให้เขาเจ้าเห็นว่าเงินที่ส่งมานี่พ่อก็ได้ซื้อขนมแจกเด็กน้อยจริงๆนะคะขอโมทนาบุญกับ
ครับครับแม่น ครับ
FC เด้อค่ะงวดที่มาเนี่ยให้โชคดีนำกันเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้นะ
แม่น
วันนี้เรามาทาย
คะ
ที่ดีแต่บุญแบบใดนอนนี่ก็คือว่า
สรุปคลิปพอลี่นะคะพอลีงวดวันที่17มกราคม2567พุ่มเพิ่นมาให้คือเก้าเพิ่นบอกว่าเอาล่างไปก่อน92หางเดียวนะคะสำหรับ62นี่นนทิยาเขียนกันให้เฉยๆนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พ่อลีว่าหางเดียวคือ92นะคะ เพิ่นว่าบ่ต้องกลับแม่นบ่ค่ะพ่อ
บ่ต้องไปกลับครับ
นะคะ เพิ่นสั่งอีกว่าบ่ต้องกลับนะคะให้ซื้อหลายๆให้ได้บ้านเพิ่นว่าจะได้มาสร้างบ้านให้เพิ่นนะคะพ่อลีว่านะคะ92หางเดียวล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าให้ล่างไปก่อนใกล้ๆมื้อเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามสามตัวบนให้นะคะเพราะว่าแต่ละงวดนี่จะให้ทั้งบนทั้งล่าง
มันบ่แม่นเลขเฮ็ดเอาบ่พอบ่แม่นมาปุ๊บเฮาสิได้หมดครบไปหมดเลยบ่แม่นจักเพิ่นสิมาให้เฮายามใดจังซี่
งวดนี้ให้สองมาก่อน แม่นค่ะเข้าใจอยู่ค่ะ
คันมาแล้ว คันได้อันนี้ก็เอานี่ไปก่อนก็ได้
ค่ะเอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพื่อลอตเตอรี่หาซื้อท่านได้อยู่เลขเพิ่งออกเนาะ
ครับ
อ้าวให้ FC โชคมาเด้อค่ะจังได้ร่วมทำบุญนำกันนะคะ